ก็คืออยากตุกละ
เออแล้วเขาบอกจะไม่นี่ ตอนนี้ก็ถึงที่สวนแล้วนะคะ ดูตรงนี้ก็ โอ้ฟ้ามืดมาแล้วนะทุกคนดู
เออมีดำพักคือบุเนาะ
<coughs> อันนี้ปลูกขิงไว้นะคะ ทุกคนล่าสุดหญ้าหญ้าแย่งขิงละ <laughs> ไม่ได้มาถางหญ้าหลายอาทิตย์เลยนะคะ แล้วว่าแล้วก็มีมีผักที่เป็นธรรมชาติที่ เราเอาไปยำกินเอาไปลวกจิ้ม จิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ ทุกคนเยอะมากเลย เนี่ย ทุกคนรู้จักไหม
อันนี้มันนโมจำบุบ้าน
นี่อันนี้เป็นผัก
มันน่าจะจี
เป็นต้นเป็นต้นหญ้าที่กินได้นะคะ นี่ เป็นสมุนไพร
ก็ได้แบบบ่อยฉันดู
มิวไม่แน่ใจว่าคนไทยคนเมืองเรียกว่าอะไรอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกมิวสิกด้วยนะคะ นี่ เยอะมากเลยทุกคนดู อันนี้คือเป็นทุ่งผักอันนี้หมดเลยนะคะ เนี่ย โห เยอะมาก แต่บ้านมิวสิกเรียกว่าห่อเลยนะคะอุ้ยมีน้องด้วยเนี่ย สวัสดี สวัสดี จิ้งหรีดใช่ไหม น้องจิ้งหรีด นี่ ผักอันนี้กินได้นะคะ ทุกคน เอาไปยำกินใส่ถั่วอร่อยมากเลย
我在哪个都懂，
เยอะมาก
最后个。
那有就留下来。
เออคุณแม่กลุ้มใจนะคะ อันนี้คือปลูกขิงไว้นะทุกคน แต่ว่าหญ้า หญ้าขึ้นเยอะมากเลยอะ เพราะว่าไม่ได้พ่นยานะคะ ต้องใช้แรงงานคนมาถางหญ้าเลย ดูดิ อื้อหือ ชิลเลยนะ <coughs> เดี๋ยวมิวกับคุณแม่ก็ต้องมาถางหญ้านะคะ อุ้ย เด็กดื้อ เด็กดื้อต้องโดนอะไร <laughs> เด็กดื้อต้องโดนอะไร มัดปากเลย คุณแม่มัดปากเลยนะคะ อู้ ฝนก็จะมานะคะวันนี้ <sighs> อากาศดีมากเลย
那那面那不会嘛的啊，嘛的你那那可不放个做俺们中啊，现在就有。
อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน <laughs> สดชื่น ฝนจะมาแล้ว เดี๋ยวถางหญ้าก่อนนะคะ วิวอยู่กันเลยเมีย
啊，像今天梦啊，个你个今天嘛，我刚刚啦。
ดิกดูดิก เดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยถางหญ้าใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวมาช่วยถางหญ้านะคะ อะไรหืม อะไร มากวนทำไม โอ้ย ดูมาถางหญ้านะคะ ทุกคนก็ถางแบบนี้ได้เลย เพราะว่าหญ้ามันสูงแล้วนะคะเธอเจออุญุหุ่นน่ะเดี๋ยวล่างอะชิมาอยู่ติตีแล้วที่เดี๋ยวพัดโดลังอะชิ ไอ้ไงไอ้เจ้าไอ้เจ้าดูดิกไอ้เจ้าดูดิกไอ้เจ้าดูดิก ดุกดิกนี่เวลาอยู่มิวอยู่ที่ไหนก็จะอยู่ด้วยนะคะ เป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวมิวสิกเลยเนี่ย
啊，有一万后面那个来好忙。
เออว่าทำเลยเนาะ มันมินามินาหุ่นนอนอย่ามินาหุ่นนอนเออไอ้เพียงหัวจี้ละเออหอยาไม่รู้เลยล่ะแม่ วันนี้นะคะ ทุกคนมิวกับคุณแม่นะคะ ก็มาถางหญ้าที่ต้นขิงเลยนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนต้นขิงก็เริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้มาปลูกไว้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ <laughs> ดูทุกคนรกมาก เพราะว่า ดูอันนี้คือสภาพตอนที่ยังไม่ได้ถางนะคะ ทุกคนต้องมาดูสภาพตอนที่ยังไม่ได้ถาง อันนี้ใช่ไหม นี่ทุกคน สภาพสภาพตอนที่ยังไม่ได้ถางหญ้านะคะ ดูรกมาก แล้วล่าสุดแม่กับมิวสิกนะคะ ก็ถางมาได้ ขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ถางได้อย่างนี้แล้วนะคะ สภาพตอนที่ไม่ได้ถางหญ้ากับถางเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน ขิงปีนี้นะคะ ก็ถือว่า ก็สวยเนาะแม่เนาะ อันนี้ไม่ได้พ่นยาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ก็ปลูกรอรอฝนแต่ว่าช่วงนี้ฝนไม่ค่อยมีเลยเนาะแม่เนาะ ก็เดี๋ยวมิวกับคุณแม่ก็จะถางหญ้าไปเรื่อยๆนะคะ เวลา อยู่บนดอยใช่ไหมทุกคน คือเราก็จะแบ่ง เวลาถ้าเกิดว่า อ่า อย่างวันนี้ใช่ไหมคะ คือหญ้าเริ่มรกแล้วอย่างเงี้ย เราก็ต้องรีบมาถางหญ้าให้ต้นขิงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินขิงนะคะ ก็มาถางหญ้าก่อน พอถางหญ้าเสร็จหมดแล้วเราก็จะหากิจกรรมทำเรื่อยๆนะคะ อยู่บนดอยเนี่ยมีอะไรทำเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยววันไหนที่แบบสะดวก แบบว่างจริงๆ ก็ไปปลูกผักอย่างนี้นะคะ ก็ คือ บ้านมิวสิกเนี่ยไม่ได้พ่นยาค่ะ ก็เลยต้องมานั่งถถางหญ้าแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าพ่นยาเนี่ยตายเลย ก็คือเราไม่จำเป็นต้องมาถางหญ้าแบบนี้แล้วนะทุกคน แต่ว่าบ้านมิวสิกเนี่ยไม่ได้พ่นยา ก็เลยต้องมานั่งถางหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ โอ้กว่าจะเสร็จก็ประมาณใช้เวลากี่วันนะแม่ โอ้
哦，免那毛。
ประมาณสองสามวันได้ ถ้าเกิดว่า อ่าแต่ว่าถ้ามิวกับคุณแม่สองคนก็น่าจะเป็นอาทิตย์นู่นน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมีคนงานมาช่วยด้วยก็ประมาณสองสามวันก็น่าจะ น่าจะ น่าจะเสร็จละค่ะ ก็ต้องถางหญ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราจะปลูกอะไรเราก็ต้องดูแลเนาะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกแล้วเราปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้กินนะทุกคน ขิงอันนี้ บ้านมิวสิกก็ปลูกแบบพอกินแล้วก็ถ้าเหลือถ้าเหลือกินก็จะขายแต่ว่าก็ต้องรอช่วงที่มัน เต็ม ใหญ่เต็มที่ช่วงนั้นมิวก็อาจจะลงในเพจขายประมาณนิดนึงเพื่อที่แบบให้ทุกคนได้สามารถเข้ามาซื้อไปกินที่บ้านได้นะคะช่วงนั้นก็ฝากติดตามเรื่อยๆนะคะทั้งทาง YouTube อาบูซูลูสาวอาข่าแล้วก็ทางเพจอาบูซูลูเดี๋ยวมิวกับคุณแม่ก็จะถางหญ้าไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้มีน้องหมามาเป็นเพื่อนด้วยไม่เหงาเลย เมื่อกี้เหมือนฝนจะตกแต่ว่าไม่ตกแล้ว ช่วงนี้ฝนไม่ค่อยตกนะคะมิวไม่แน่ใจว่าข้างล่างตกหรือเปล่า น่าจะตกอยู่นะ ยูโดลาเดี๋ยวคนนี้ เดี๋ยวล่างอะเหอะ
อืม
ก็พอถังเสร็จใช่ไหมทุกคน
就就ดูเสียไหม
ผมเพิ่มเสียงอะสิ อยู่กับธรรมชาติก็ ดีมากทุกคนเนี่ยฟ้าร้องละได้ยินเสียงนกเสียงกา ได้ยินเสียงแมลงวันแมลงหวี่นะ คือดีมากเลยมิวชอบอ่ะอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เสร็จนะคะแม่เดี๋ยวทำงานก่อน <laughs> เดี๋ยวมิวกับคุณแม่ ถางหญ้าก่อนนะคะทุกคน ดูคุณแม่นะคะคุณแม่ก็ยังสู้นะคะ <laughs> สู้ไหมแม่
สู้
<laughs> หญ้ารกมากอ่ะทุกคนคือแบบไม่ได้มาประมาณสองอาทิตย์อ่ะหญ้าคือแบบรกมาก นี่ต้องมานั่งถางหญ้านะคะเพราะว่าบ้านมิวสิกเนี่ยไม่ได้พ่นยา
เออ
มีต้นขิงอยู่นี่นะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะ แล้วก็หญ้านี่เยอะกว่าต้นขิงอีก <laughs> เครียดเลย แต่ว่าก็สนุกดีนะถางหญ้าเนี่ยเพราะว่ามันมันไม่ใช่ดินที่แข็งอ่ะทุกคนมันถอนง่ายมันถอนง่ายดีนะคะ
阿妈那没人个那没木怎个好呢？这个木都没个钱，
เนี่ย ลังเงินได้โหร
那个那没了不啊嘛那阿那那个。
อืม ต้องใช้ไอตัวช่วยอันนี้ด้วยนะคะทุกคนโอ้เล็บดำหมดแล้วอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไร อาบน้ำก็สะอาดแล้วเนาะแม่เนาะ
嗯。
ก็ อยู่บนดอยเนี่ยทุกคนเห็นไหมธรรมชาติมากเลยแล้วดูน้องหมาดูน้องหมานี่มีความสุขมากเลยนะคะมีหวายชอบมากเลยเนี่ย ธรรมชาติมาก
呃，那那别多，头就就要去别多，
อ่ะคือเดี๋ยว
这别别比较一点。
ดูคุณแม่อัญชรีนะคะหรือว่าคุณแม่อามิก็ยังสู้นะคะวันนี้มาสองคนเขาคุณพ่ออยู่ตรงนู้นคุณพ่ออยู่ที่นู่น คุณพ่อคุณพ่อไปดูหมูป่านะคะเพราะว่าหมูป่าตอนนี้ท้องแล้ว ใกล้จะคลอดลูกแล้วตอนนี้
哎，嘛都啊是我举例的举例。
เออยูจูเล่จูเลียดู ดุกดิก ดุกดิกดื้อใช่ไหม ดุกดิก <laughs> น้องน้องดื้อนะคะ
哦，我北京啊嘞。
ดุกดิกเดี๋ยวต้นขิงตายหมดแล้วไปเลย ยังจะมาอ้อนอยู่นะ อ่าไปสิ ไปสิ ดูขี้เล่นเนาะหืมดุกดิก ขี้เล่นเนาะ จ้าจ้าจ้า
哦，这这里谁呢？没个那些。
วันนี้ก็อาจจะได้ครึ่งนึงนะคะก็จะถางหญ้าไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนเดี๋ยวมิวเก็บผักก่อนนะคะ ดู มือดำมากเลย แล้ววัววัวของเราเบอร์
嗯，对这。
เจ้าเจ้าวัววัวไอ้มาเบอร์
有会得这。
ผักที่บ้านนะทุกคนคือผักที่บ้านมิวสิกเนี่ยเราจะหว่านกันอย่างนี้เลยนะคะเวลาเราทำสวนที่ คือ ไม่ว่าเราจะปลูกข้าวโพดปลูกข้าวปลูกขิงอย่างเงี้ยปลูกไว้แบบเนี้ยทุกคน ตรงประมาณบริเวณก้อนหินอย่างเงี้ยก็จะหว่านพวกเอ่อ ผักผักชี ผักกาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แตงกวาแตงไทยอะไรอย่างเงี้ยก็จะปลูกตรงประมาณบริเวณเนี้ยแหละมันขึ้นมันขึ้นดีมากเลยทุกคนดินสวยๆอ่ะทุกคนดินดินที่ไม่แข็งอะค่ะแล้วก็จะมาหว่านพวกนี้แหละผักผักกาดผักชีโอ้โหผักชีนี่ ขึ้นสวยมากคือไม่ต้องพ่นยาไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ หว่านไปอย่างนั้นอ่ะมันขึ้นธรรมชาติอ่ะสวยมากเลยทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นผักที่คุณแม่หว่านไว้ตรงนี้นะคะ แค่บริเวณนี้เองนะทุกคน เอาไปผัดกินเนี่ยหวานอร่อยมากเลยอ่ะ ล่าสุดเมื่อเช้าผัดกินไม่เหลือเลยนะคะ แบบอย่างเงี้ย <laughs> กินเยอะมากเลย เพราะว่าเป็นผักที่เราปลูกเองแล้วเราเอาไปผัดกินแบบเก็บมาสดๆแล้วไปผัดกินมันหวาน แล้วก็มันมันรู้สึกว่าแบบ ปลอดเราก็กินแล้วปลอดภัยอะค่ะ คือถ้าถ้ามีโอกาสเนี่ยมิวก็อยากจะทำให้ทุกคนที่ขึ้นมาเที่ยวที่บ้านนะ แบบผักที่เราปลูกเองอย่างเงี้ยหวานธรรมชาติอย่างนี้เลย คือแบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้นอะหวานไว้อย่างเงี้ยมันขึ้นออกมันขึ้นสวยมากทุกคนแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมิวจะเก็บไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ดู โอ้ย มันอ่อนๆนะทุกคนสวยไหมคะ มองอะไร เนี่ย สวยมากเลยทุกคน อันนี้ก็เป็น
Tema cece duci.
อย่างผักชีผักกาดแล้วก็พวกเอ่อถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้มันขึ้นมันขึ้นสวยมากเลยนะทุกคน อยากจะอยากจะผัดให้กินเลยนะ เพราะว่ามันอร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็จะมันเข้ามาชินี่มาจะจีเหลียสีเจ้ เลย
嗯。
ดู แป๊บเดียวนะคะ ก็ได้กำมือแล้วทุกคน นี่ แป๊บเดียวได้กำมือแล้ว เนี่ยเอาไปผัดกินอ่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะอ่อนๆ เห็นไหมคะ นี่กำมือแล้วนะคะ แป๊บเดียวเอง เอาไปผัดน้ำมันหอยกินอร่อยมากเลยค่ะ สวยไหมคะทุกคน นี่ อยู่บนดอยก็ปลูกเองกินเองซะส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยซื้อข้างนอก ก็ต้องแบบจำเป็นจริงๆ เราถึงลงดอยเมื่อไหร่ก็ไปซื้อ เช่นเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายคนมันเป็นคำถามที่ทุกคนถามมิวสิกอะว่ามิวสิกอยู่บนดอยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพื่อนไม่เหงาเหรอเอาจริงบางทีก็เหงานะแต่ว่าพอมาทำมาทำงานพอมาปลูกผักเห็นผักที่เราปลูกไว้โตอะไรอย่างเงี้ยโตขึ้นเฮ้ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆเลยนี่คือชีวิตที่มิวอยากอยู่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยสิ่งที่มิวเลือกที่จะอยู่ที่นี่ทุกอย่างที่มิวเลือกทำเพราะมิวมีความสุขที่มาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ที่มาอยู่บนดอยก็เพราะว่ามิวชอบแล้วก็มิวรักธรรมชาติแล้วก็มิวก็มีความสุขมากๆค่ะนี่แค่เห็นผักแบบนี้ก็มีความสุขแล้วอะทุกคนเดี๋ยวเย็นนี้เอาไปผัดกินนะแม่เนาะ <laughs> นี่แค่แป๊บเดียวได้เยอะมากเลยนะคะถ้ามีโอกาสก็อยากจะผัดให้ทุกคนนะอยากจะผัดให้ทุกคนกินแบบอ่ะเก็บสดๆแล้วก็ไปผัดน้ำมันหอยเลยอื้อหือหวานอร่อยมากเลยทุกคนเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งมิวกับคุณแม่ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะฝนจะมาแล้วนี่กำลังเก็บผักก็มิวขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ยังรอมิวสิกแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกตลอดเลยก็หวังว่าจากนี้ไปมิวก็จะตั้งใจทำคลิปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นมากจากที่ไม่สบายหลายวันก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะตอนนี้ก็แข็งแรงดีแล้วแล้วคุณแม่ก็อยากจะถ่ายคลิปมากเลยนะทุกคนคุณแม่อ่ะบ่นคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยก็คิดถึงค่ะแต่ก็พยายามจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆจะจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆนะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายมือดำมากเลยไม่กล้าโชว์ <laughs> หน้าจอเนี่ย
เท่าไหร่ไอ้ยาเลยด้วย
ดูทุกคนเก็บได้เยอะมากเลยนะคะดูน่ากินไหมทุกคนนี่ไม่เหม็นกลิ่นอะไรเลยนะทุกคนมันมีกลิ่นความแบบคือรู้สึกดีอะ <laughs> คือมันเป็นกลิ่นของผักอะมันไม่มีกลิ่นยาอะไรเลยนะอือสดชื่นวันนี้ไปผัดกินเนาะ <laughs> พูดแล้วหิวอะแม่ป้ากลับบ้านกัน <laughs> โอ้ได้เยอะเลยดูทุกคนได้เยอะมากตะกร้าเลยนะคะกลับบ้านกันขอบคุณค่ะทุกคนได้เยอะมากพอไปแล้ว